大家好
大家好 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ All About Chinese
All about Chinese วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันครับอาจารย์บีม
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการชำระเงินในโรงพยาบาลค่ะ
น่าสนใจมากๆงั้นเราไปดูกันเลย
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอทั้งหมด ห้า คำด้วยกันนะคะ คำแรกคือคำว่าฟู่ ฟู่แปลว่าจ่ายหรือชำระนะคะ เช่นถ้าเราต้องการจะบอกว่าจ่ายเงินชำระเงิน ก็ให้เราพูดว่าฟู่เฉียนหรือฟู่ขวัญก็ได้นะคะเอ่อสองคำนี้เหมือนกัน แต่คำว่าฟู่ขวัญจะเป็นทางการมากกว่านะคะ หรือถ้าเราจะบอกว่าจ่ายค่าอะไรต่างๆ ให้เราพูดคำว่าฟู่เฟ่ ฟู่เฟ่นะคะ หรือถ้าเราต้องการระบุว่าจะจ่ายค่าอะไร เช่นจ่ายค่าน้ำก็พูดว่าฟู่水费อ่าจ่ายค่ารักษาพยาบาลก็พูดว่าฟู่อี้เหลียวเฟ่นั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สองนะคะคือคำว่าเสี่ยนจิ้นเสี่ยนจิ้นแปลว่าเงินสดอ่าคำที่สามคือคำว่า信用卡信用卡คือบัตรเครดิตนะคะ เพราะคำว่า信用แปลว่าเครดิตหรือความน่าเชื่อถือนั่นเองนะคะ และคำว่าขามาจากคำว่า
Card
อ่าที่แปลว่า
บัตร
ใช่แล้วค่ะ คำที่สี่นะคะก็คือคำว่าช่วงโขนะคะช่วงโขแปลว่าช่องเนาะเออช่องที่แบบว่าเอออยู่ตามสถานที่ต่างๆที่พนักงานให้บริการลูกค้าค่ะ เช่นเอ่อโรงพยาบาล ธนาคาร ไปรษณีย์นะคะ เช่นถ้าเราต้องการจะพูดว่าเชิญชำระเงินที่ช่องหมายเลขจุดๆๆก็คำว่าช่องในที่นี้ภาษาจีนเราใช้คำว่าช่วงโขนั่นเองนะคะ และคำสุดท้ายง่ายๆคือคำว่าหน้าเปี้ยนหน้าเปี้ยนแปลว่าด้านนั้นหรือทางนั้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรูปประโยคสำคัญกันค่ะ เชิญอาจารย์บอยค่ะ
และรูปประโยคสำคัญในบทนี้นะครับจะมีทั้งหมดสองรูปประโยคด้วยกันรูปประโยคแรกเราจะพูดว่าเชิญไปชำระเงินที่ช่องหมายเลขสามด้านนั้นเราจะพูดว่าอย่างไรในประโยคนี้เราจะพูดว่า请到那边的三号窗口付费
อืม อืม
请到那边的三号窗口付费เรามาวิเคราะห์ทีละส่วนกันดีกว่า请แปลว่าได้โปรดหรือกรุณาใช่ไหมครับต่อถ้าแปลตรงๆจะแปลว่าถึงก็หมายถึงให้เราไปถึงณที่ตรงนั้นต่อไปหน้าเปียนเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนเมื่อสักครู่นี้แปลว่าด้านนั้นทางนั้น ต่อไปคำว่า三号หมายถึงหมายเลขสามถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นหมายเลขอื่น ก็เอาเลขอื่นๆเนี่ยครับมาแทนเลขคำว่า三แล้วตามด้วยคำว่า号
อืม
ต่อไปช่องโขหมายถึงช่อง ดังนั้น三号窗口ก็คือช่องหมายเลขสามและสุดท้ายคำว่า付费ก็จะแปลว่าชำระเงินหรือชำระค่ารักษาพยาบาลนั่นเองจนทั้งประโยคครับ请到那边的三号窗口付费
อ๋อแสดงว่าคำว่าเต๋อในที่เนี้ยเป็นคำช่วยในประโยคที่แปลว่าที่ซึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
那边的三号窗口ก็คือช่องหมายเลขสามที่อยู่ด้านนั้น
ถูกต้องเลยครับผม
โอเคเข้าใจแล้วค่ะ
สุดยอด และอีกประโยคนึงประโยคที่สองนะครับ ประโยคนี้จะถามว่าคุณต้องการที่จะจ่ายเงินสด หรือว่าจะรูดบัตรเครดิตเราจะพูดอย่างไร
อืม
เราก็จะพูดว่า您要付现金还是刷卡
อืม
您要付现金还是刷卡เรามาดูประโยคนี้กันครับ แน่นอนเวลาที่เราเรียกลูกค้าเราจะไม่ใช้คำว่าหนีปกติเราต้องใช้คำว่าหนีนย่าแปลว่าต้องการ
อืม
ต่อไปฟู่ที่เราเรียนเมื่อสักครู่นี้แปลว่าจ่ายใช่ไหมครับเซียนจินแปลว่าเงินสด
อืม
และมีคำที่น่าสนใจอีกหนึ่งคำที่เพิ่มขึ้นมาคือคำว่าหายชื่อหายชื่อคำว่าหายชื่อในที่นี้แปลว่าหรือนะครับ ถ้าเราต้องการให้เขาเลือก A หรือว่า B คำว่าหรือตรงนี้นะครับ ต้องใช้คำว่าหายชื่อ
อืม
และคำสุดท้ายคำว่า刷卡刷卡คำว่า刷แปลว่ารูด และขาในที่นี้ก็คือ信用卡ที่เราเรียนไปตั้งแต่ตอนแรก
อื ม
ดังนั้นคุณต้องการจะจ่ายด้วยเงินสดหรือว่าบัตรเครดิต เราก็เลยต้องพูดว่า您要付现金还是刷卡นั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะงั้นเราไปดูตัวอย่างบทสนทนากันเลยดีไหมคะ
ไปเลยครับผม
请问我要在哪里付医疗费呢？
请到那边的三号窗口付费。
谢谢。
一共一千泰铢，你要付现金还是刷卡呢？
我要刷卡，给你。
好的，谢谢。
请问我要在哪里付医疗费呢？请问我要在哪里付医疗费呢？
请到那边的三号窗口付费。请到那边的三号窗口付费。
谢谢，谢谢。
一共一千泰铢，您要付现金还是刷卡？一共一千泰铢，您要付现金还是刷卡？
我要刷卡给你。我要刷卡给你。
好的，好的。
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี แรกนะคะ ในเรื่องของการชำระเงินในโรงพยาบาล แล้วเราจะมาพบกันอีกใน อี พี ที่สอง เป็นเรื่องอะไรคะอาจารย์บอย
โปรโมชั่นในโรงพยาบาลครับ แล้วเจอกัน
แล้ว เจอกันค่ะ